เฮ้ย นายอะคนที่หลงเข้ามาดูคลิป คลิปนี้ขอไลค์หน่อยได้ไหมอะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า สวัสดีฮะคุณผู้ชมฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาตามหาเจ้าตรีศูลหรือว่าเจ้าเบ็ด TridenRod นะฮะ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องมีเลยนะฮะก็คือเรือครับผม ให้เราทำการมาทางขวาของเกาะนะฮะ ไปที่เกาะซันสโตนครับผม แล้วขี่เรือเลยออกมานะฮะ ที่ที่เราจะไปนะฮะก็คือ Desolate Deep หรือว่าถ้ำใต้น้ำนะครับผมเลี้ยวขวานิดนึงแล้วจะเจอทุ่นลอยน้ำตรงนี้นะครับผม แล้วก็สวมอุปกรณ์ดำน้ำให้ครบฮะ ลงไปเลยฮะ อุปกรณ์เหล่านี้ก็สามารถซื้อได้ที่เกาะต้นเกมเลยนะครับผม แต่จะเป็นถังอันเล็กๆนะ ถังออกซิเจนนะฮะอันละ 3,000 บาท ถ้าลงมานะฮะ ถ้าเราเจอป้ายนี้แล้ว ถ้าอยากไปซื้ออุปกรณ์ดำน้ำให้ไปด้านซ้ายนะครับผม แต่ถ้าเราซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราไปทางด้านขวาฮะ อาจจะมืดนิดนึงนะทุกคน ให้เราระวังระเบิดซีไมล์ดีๆนะฮะ ถ้าเราโดนเนี่ยตายได้เลยนะทุกคน ระวังด้วยนะฮะ เมื่อมาถึงแล้วจะเห็นเกาะตรงกลางนะครับผม ให้เราตรงมาทางด้านซ้ายฮะ ถ้าใครเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะครับผม ผมแนะนำให้เราตกปลาที่นี่ให้ครบนะฮะ นี่ครับผม มีทั้งหมด 12 ตัวนะทุกคน ส่วนเจ้าซีไมล์เนี่ยมันต้องวางกรงดักนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ที่ขวาบนหรือไม่ก็ดูคลิปในช่องผมได้นะครับผม เมื่อทำการตกปลาครบแล้วนะฮะ ให้เรามาทางนี้ครับให้เราลงน้ำตรงนี้ฮะ นี่ครับผม มันจะมีถ้ำแถวๆนี้นะทุกคน ถ้ามันมืดเกินสามารถเตรียมปลา sparkling มาได้นะฮะ นี่เลย มันจะช่วยเราส่องสว่างนิดนึงนะ นี่ครับ จะเห็นพวกโครงกระดูกนะฮะ ตรงนี้ ระวังโดดลงมา ระวังโดนซีไม้ด้วยนะ ให้ลงมาตรงมุมตรงนี้ฮะ ค่อยๆมุดๆไปนะครับผม ค่อยๆมุดๆแทรกๆไปฮะ ขึ้นๆลงๆ ซ้ายขวา ซ้ายขวา A B อาจจะแคบนิดนึงทุกคน ค่อยๆมุดฮะ โอเค แล้วเราก็จะเข้ามาในนี้ได้นะครับผม สิ่งที่เราต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือเจ้านี่ฮะ หินเวทมนต์หรือเจ้า relic นั่นเอง หินนี้ได้จากที่ไหนนะฮะ ก็คือมีอยู่2วิธีที่เราจะได้มันมานะครับ ก็คือไปซื้อ relic ที่เกาะซันสโตนนะฮะ กับเมอร์ลินนั่นเอง อ๋อ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ซื้อหิน relic นะฮะ หรือว่าหินเวทมนต์ เผื่อใครเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะ แล้วยังไม่รู้นะครับผม นี่ครับ มาที่เกาะซันสโตนนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาตรงบันไดตรงนี้ฮะ เดินตรงมาครับ เลี้ยวซ้ายครับผม นี่ฮะ จะเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆนะฮะ ของเมอร์ลินนะฮะ เราทำการเดินเข้าไปคุยเลยนะครับ เมื่อกี้เราใช้ประมาณ 5 อันนะฮะ กดอันแรกครับ นี่ฮะ แล้วก็กดซื้ออันที่1นะครับผม หิน1ก้อนจะใช้ประมาณ 11,000 บาทนะครับผม เมื่อกี้ หิน relic เราใช้ไป5ก้อนก็ประมาณ 55,000 นะฮะถ้าเราโชคไม่ดีเนี่ยอาจจะได้ซื้อทั้ง5ก้อนเลยนะครับทุกคน ซึ่งเบ็ดตัวนี้ก็จะราคาประมาณ 200,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็อย่างที่2นะครับคือเราตกปลาแล้วก็จะมีโอกาสได้มานะฮะโอเคครับเมื่อเราเตรียมหินมาแล้วนะฮะแล้วก็ตกปลาครบแล้วนะครับผม เราเดินมาที่แท่นเลยฮะอ้อ ผมลืมบอกไปนะทุกคนสิ่งที่เราต้องเตรียมที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะก็คือเงินครับผม เบ็ดเจ้า TridenRod เนี่ยราคา 150,000 นะครับผม อย่าลืมนะฮะสำคัญมาก โอเค เมื่อเรามาแล้วใส่ไปเลยฮะจะใช้ทั้งหมด5อันนะครับผม นี่เลย สุดท้ายฮะ เรียบร้อย โอ้มีออร่าขึ้นนะฮะแล้วประตูก็จะค่อยๆเปิดนะครับผม ผมมาครั้งแรกเหมือนกันเลยนะทุกคน นี่ฮะ แล้วเราก็จะเห็นโอ้โหในที่สุดครับ หลังจากที่ผม ลำบากตรากตรำโอ้โหผม ฟาร์มมาหลายวันมากเลยทุกคนกว่าจะมีตังค์ครบแล้วก็สามารถ ปลดล็อก ประตูนี้ได้นะฮะ เรียบร้อยครับ 150,000 บาท กดไปเลยฮะ เรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วนะฮะไอ้เจ้าเบ็ด TridenRod นะครับผมความเร็วล่ออยู่ที่ 10% นะฮะโชคอยู่ที่ 150% การควบคุมไม่มีความยืดหยุ่นไม่มี กิโลกรัมสูงสุดที่สามารถตกได้นะฮะ ก็คือ 6,000 นะครับผม แล้วก็ความสามารถของเจ้า เบ็ด TridenRod ตัวนี้นะฮะ ก็คือเวลาเราตกปลานะครับมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เราจะมีโอกาสฟันปลานะฮะทำให้หลอดสีขาวแล้วฮะเต็มไวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาส 30% นะครับที่เวลาเราตกปลาเนี่ยจะมีโอกาสติดสถานะพิเศษของเจ้าเบ็ดตัวนี้นะฮะซึ่ง จะทำให้เรานั้นขายปลาได้เพิ่มขึ้น3เท่าเลยนะครับทุกคน โอเคประตูก็ปิดไปแล้วนะฮะตอนนี้โอเคให้เราลงทางเดิมฮะ เดี๋ยวจะลองตกปลาให้ดูนะครับทุกคน นี่ซีไมล์ตรงนี้ระวังดีๆนะทุกคนผมตายกับมันหลายรอบนะเวลาโดดลงมาในน้ำนะฮะมองไม่เห็นนะดิ มาทางขวาครับผม เดี๋ยวผมจะทำการลองตกให้ดูนะทุกคนผมไม่เคยตกเหมือนกันนะเพิ่งได้มาเลย เหวี่ยงไปเลยฮะ เดี๋ยวจะดูด้วยนะฮะว่าเราต้องกดกี่ทีนะฮะถึงจะจับปลาติดนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โห14 ครั้งนะทุกคน นี่ฮะเห็นไหมฮะเมื่อกี้ มันจะมีออร่าหรือไม่ก็มีสถานะ ฟันปลานะฮะทำให้เกรดเราเต็มไวนั่นเองเมื่อกี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวผมตกอีกทีนึง นี่ครับเห็นไหม นี่ฮะ มันทำให้เราหลอดมันเต็มไวขึ้นนะ ผมบอกเลยว่าถ้าจับปลานี่ทำให้เราจับปลาง่ายขึ้นนะฮะ เรียบร้อย โอ้โหผมบอกเลยว่า easy เดี๋ยวผมจะลองตกให้มันติดสถานะของ TridenRod นะฮะ มันจะเป็นเหมือนผมดูมานะฮะ มันจะเป็น ปลาเราจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะทุกคน เฮ้ยนี่ติดแล้วหรือเปล่าสีเขียวแบบนี้นะฮะดูดิ โอ้โห เต็มโคตรไวอะทุกคน นี่ฮะ อ๋อ สถานะ Atlantean นะครับทุกคน นี่ไง มันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะฮะ นี่เลยครับ ปลาเราจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะฮะ แล้วเวลาขายปลาก็คือจะขายได้ในราคา 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปขายนะฮะ โดยที่ติดสถานะ Atlantean นะครับ จากปลา 1,000 จะกลายเป็นปลา 3,000 บาทเลยนะฮะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการไปตกปลาที่เกาะ Forsaken Shore นะฮะ เป็นจุดฟาร์มเงินฟาร์มปลาที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมก็ชอบไปฟาร์มตรงนี้นะฮะ เนื่องจากว่าได้เงินแล้วก็เลเวลที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคน โอเคมาแล้วฮะ ให้เราเดินขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ จุดที่เราจะทำการตกก็คือน้ำตกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองจับเวลาตกสักประมาณ เท่าไหร่ดี ประมาณ 10-20 นาทีนะฮะ ดูซิว่าเราจะได้ตังค์ทั้งหมดกี่บาทนะครับผม ตัวแรกดูซิจะได้ปลาอะไรนะฮะ ผมว่ามันแอบเขย่านานไปหน่อยนะ ไอ้เจ้าเบ็ดตัวนี้อาจจะต้องไป ตีบวกเบ็ดเพิ่มนะฮะ โอ้โห อันแรกเป็นลังนะครับผม ดีเหมือนกันนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ ฟาร์มปลาได้ค่อนข้างดีเลยนะผมว่า ปลาที่เราจะฟาร์มที่จุดตรงนี้นะฮะก็คือเจ้ากัปตันโกฟิชนะครับผม นี่ฮะ เจ้าปลาตัวนี้ครับกัปตันโกฟิชนะฮะ ราคาค่อนข้างดีนะ ตัวหนึ่งประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เลยนะครับผม ถ้าติด Atlantean นี่ผมบอกเลยว่า โอ้โห รวยฮะ โอกาสติดอยู่ที่ 30% นะ เดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะตกได้หรือเปล่านะฮะ ผมว่าข้อเสียของเจ้าเบ็ดตัวนี้เลยนะฮะ ก็คือหลอดสีขาวตรงนี้นะฮะ ไอ้แถบบาร์ตรงนี้ค่อนข้างเล็กนะทุกคน ซึ่งมันอาจจะ สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะทำให้มันตกยากนะฮะ ถ้าใครคิดว่าเจ้าหลอดสีขาวตัวนี้มันเล็กไปนะฮะ สามารถใช้เหยื่อที่สามารถเพิ่มความยืดหยุ่นได้นะฮะ เช่นเจ้า เบเกิลอันนี้นะฮะ คือมันเพิ่มความยืดหยุ่น 15 นะครับผม เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะฮะไปเลยฮะ เพิ่มโชคด้วยนะครับ อันนี้ทำให้เราโอกาสตกปลาได้ดีขึ้นนะ ปลาที่แรขึ้นนะฮะ นี่ฮะ มันก็จะเพิ่มนะครับ แต่มันอาจจะเพิ่มนิดนึงนะ เพราะว่าเหยื่อของเรามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะ มันเพิ่มนิดหน่อย นี่ฮะ มาแล้วฮะ ปลาทองตัวแรกนะครับผม โอ้โห แล้วติด Atlantean ด้วยนะ ราคาคูณ 3 เลยนะตัวนี้ นี่ไง มันอาจจะดิ้นนิดนึงนะฮะ แต่มันมีตัวช่วยฟันเรานะฮะ เรียบร้อย นี่ครับผม น้องก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้นะทุกคน สีปกติน้องจะเป็นสีคล้ายๆสีเบ็ดนะฮะ สีส้มๆ เหลืองๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองตกดูซิว่าจะได้ ถ้าเป็นตัวธรรมดานี่จะขายได้ราคาเท่าไหร่ มาแล้วฮะ ตัวที่2นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะทุกคน เดี๋ยวดูว่าราคามันจะต่างกันเท่าไหร่นะฮะโอเคแอบยากนิดนึงแต่มีตัวฟันปลาช่วยนะฮะเรียบร้อย ขนาด 1.5 กิโลอุ้ยทุกคนดูดิขนาดเท่ากันเลยนะฮะแบบ Atlantean ก็ 1.5 นะครับผมแบบธรรมดาก็ 1.5 นะฮะ โอเค ยิ่งขนาดปลาเท่ากันก็จะขายได้ราคาเท่ากันนะฮะแต่ว่ามันต่างกันที่สถานะนะฮะตัวหนึ่งธรรมดาตัวหนึ่งติด Atlantean นะเดี๋ยวจะดูว่าราคามันจะคูณ3จริงหรือเปล่านะครับ โอ้โหนี่ฮะตัวที่3ครับมาแล้ว ติด Atlantean เหมือนกันนะอันนี้โอ้โหดูดิฟันรัวๆเลย เรียบร้อยโอ้โหแป๊บเดียวเต็มนะฮะโอ้โหอันนี้ หนักกว่าเดิมนะฮะ 1.7 กิโลโอ้โหผมรอดูเลยว่า เราจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะฮะ30นะ ผมตกประมาณ 15-20 นาทีนะฮะ มาแล้วฮะตัวที่4ครับอันนี้เหมือนสีมันจะแปลกๆไปนะคุณน่าจะติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอเคฟันรัวๆครับฟันรัวๆฮะ ฟันอีกฟันอีกสวย โอ้นี่ติดกอสซี่นะทุกคนโอ้ขนาด 2.4 กิโลนะตัวนี้ตัวค่อนข้างใหญ่นะ
2,000 years later.
โอเคตัวสุดท้ายก็ติด Atlantean นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอาปลาไปขายนะฮะตอนนี้ผมตกมาเกือบๆ20 นาทีนะครับเรียบร้อยติด Atlantean นะฮะอันนี้ได้ปลาทองมาทั้งหมด4ตัวนะฮะเดี๋ยวจะลองเอาไปขายดูซิว่าตกมาไม่ถึง20 นาทีนะว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่นี่ก็เป็นปลาที่ผมตกได้มาเมื่อกี้นะฮะก็ไม่เยอะไม่น้อยนะอาจจะได้สักเท่าไหร่อ่ะ 2-3 หมื่นหรือเปล่าถึงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ <laughs> น่าจะไม่ถึงนะน่าจะได้ประมาณ 20,000 นะทุกคนผมคิดว่านะเป็น TridenRod ธรรมดานะฮะที่เรายังไม่ได้ตีบวกนะฮะถ้าตีบวกนี่อาจจะตกได้เยอะกว่านี้นะทุกคนดูซิเดี๋ยวลองขายปลาปกติไปก่อนนะหรือว่าเราขายทั้งหมดดีเดี๋ยวเราถามเขานะฮะว่าปลาทองธรรมดาราคาเท่าไหร่นะฮะ 1.5 กิโล 1,000 นะทุกคนถ้าอันนี้ติด Atlantean น้ำหนักเท่ากันน่าจะได้ประมาณ3ต้องเป็น 3,060 นะดูซิว่าได้เท่าไหร่3,060 จริงด้วยนะฮะ ก็คือราคาคูณ3นั่นเองโอ้โหแล้วถ้าติด glossy ล่ะ อันนี้ติดสถานะ glossy นะฮะแล้วก็น้ำหนักเยอะกว่าเป็น 2.4 กิโลนะครับผมเท่าไหร่เอ่ยอันนี้ 2,600 แล้วอันนี้ล่ะ Atlantean น้ำหนัก 1.7 เท่าไหร่เอ่ย 3,400 โอ้โหค่างดีนะทุกคน ผมจะลองขายทั้งหมดเลยนะโอเค เดี๋ยวเราเปิดให้มันขาย อัตโนมัตินะฮะ ปลาตำนานโอเคขายทั้งหมดเลยครับผมดูซิว่าตกมาประมาณไม่ถึง20นาทีนะฮะจะได้ตังค์เท่าไหร่กับเจ้าเบ็ด TridenRod ตัวนี้นะครับผมโดยที่ยังไม่ได้ตีบวกเลยนะดูซิฮะได้เท่าไหร่ฮะ 20,000นะครับผม โอ้โห ก็ตกนาทีละประมาณ1,000กว่าบาทนะฮะ เฮ้ยผมว่าไม่แย่นะทุกคน ถ้าเอาไปตีบวกนี่อาจจะได้ถึง 2-3 หมื่นแล้วทุกคน โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ อาจจะเอาเจ้าเบ็ดตัวนี้ไปตีบวกนะฮะ แล้วก็ไปลองตกปลาดูนะครับว่าจะดีขึ้นขนาดไหนนะฮะ แล้วก็ perk ไหนเหมาะสำหรับเจ้าเบ็ดตัวนี้นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย